สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวแบ๊วนิดนึงค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะมาเล่าเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวเลย นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับนรกค่ะ แล้วก็ไม่ใช่นรกธรรมดา แต่ว่าเป็นนรกขุมที่น่ากลัวมาก ชื่อว่าโลกันตนรก หรือว่าที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือชื่อนรกโลกันนั่นเอง
สุวรรณตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพยมว่าไง ก็ส่งลงไปนรกโลกันนะ
ทำชั่วต้องไปลงนรกโลกันใช่ไหมคะ ทีนี้เนื้อหาที่เราจะนำมาเล่าเอามาจากไหนพี่มโนขึ้นมาเองหรือเปล่า หรือว่าดูหนังดูซีรีส์อะไรมา ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเนื้อหาที่จะนำมาเล่าเนี่ยนะคะ ก็มาจากหนังสือเล่มนี้เช่นเคย ก็คือไตรภูมิพระร่วงค่ะอของพญาลิไทยนะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ นรกโลกันเนี่ยนะคะถือว่าเป็นนรกขุมหนึ่งที่น่ากลัวมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติเนี่ยพูดถึงนรกขุมนั้นขุมนี้มันก็จะเป็นนรกที่อยู่ใต้โลกก็ลึกๆๆๆๆลงไปแต่ละชั้นใช่ไหมคะ แต่ว่านรกโลกันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ คือหลายคนเข้าใจว่านรกโลกันเนี่ยเป็นชั้นขุมที่ใต้ที่สุดของนรกทุกขุม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ อันนั้นเขาเรียกว่าอเวจีมหานรกอ่าซึ่งเป็นนรกอีกขุมหนึ่งนะ นรกโลกันค่ะ นอกจากจะไม่ได้อยู่ใต้สุดแล้วเนี่ยยังไม่ใช่นรกร้อนอีกด้วย คือนึกภาพนรกในหัวตัวเองก็จะเป็นเปลวไฟเปลวไฟเปลวไฟนึกออกใช่ไหมแล้วก็มีกระทะทองแดงกระทะทองแดงฉากก็เป็นสีแดงๆมียมทงยมทูตโอยมพบาลนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่านรกโลกันเนี่ยนะคะมันเป็นนรกเย็นเราไม่ดียังไงก็เย็นสบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือต้องบอกก่อนว่าโลกเราตามคอนเซ็ปต์ของไตรภูมิพระร่วงเนี่ยนะคะมันเป็นรูปวงกลมโลกกลมแต่โลกกลมเนี่ยไม่ใช่กลมแล้วก็บ้านเมืองอยู่รอบๆผิวโลกแบบที่เรารู้ทุกวันนี้นะไม่ใช่บ้านเมืองตามคอนเซ็ปต์ของไตรภูมิพระร่วงเนี่ยนะคะเป็นวงกลมแล้วก็เป็นเหมือนลูกแก้วแล้วมีบ้านเมืองอยู่ข้างในข้างในข้างในเอาเป็นว่าสไตล์นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะไปลงละเอียดไปกับเรื่องนี้นะแต่ว่าเป็นกลมๆแล้วเนี่ยตามหลักความเชื่อไตรภูมิเนี่ยนะคะโลกเราไม่ได้มีโลกเดียวเป็น multiverse คือมีหลาย universe ประกอบกันนะก็จะมีไอ้กลมๆเนี่ยคือหนึ่งโลกก็กลมๆๆๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยนึกออกใช่ไหมทีนี้เนี่ยเวลามันมาอยู่กลมๆเต็มไปหมดแต่ละโลกแต่ละโลกมันก็มีจุดที่มันไม่ได้เป็นโลกอยู่คือโลกเนี่ยล้อมรอบด้วยสิ่งที่เรียกว่ากำแพงจักรวาลค่ะทีนี้ระหว่างที่โลกสองโลกมาเชื่อมกันโลกสามโลกมาเชื่อมกันเวลาเราเอาอะไรกลมๆมาเชื่อมกันสามอันมันจะต้องมีช่องเล็กๆอยู่นึกออกใช่ไหมคะที่มันเป็นจุดบอดที่มันไม่สามารถเข้าล็อกกันได้พอดีนั่นแหละค่ะนรกโลกันก็คือช่องว่างระหว่างโลกนั่นเองเพราะฉะนั้นการเป็นช่องว่างระหว่างโลกทำให้เกิดอะไรขึ้นการเป็นช่องว่างระหว่างโลกค่ะทำให้แสงอาทิตย์แสงสว่างความอบอุ่นส่องมาไม่ถึงโอ้โหคนสมัยก่อนนึกถึงอวกาศเลยไหมนึกถึงแบบการตกนรกโลกันเนี่ยคือการหลุดออกไปอยู่ในอวกาศนั่นเองเฮ้ยคือเราได้ดูหนังหรือดูอะไรที่เป็นหนังไซไฟสมัยนี้หนังอวกาศอะการหลุดออกไปในอวกาศนี่ตายแน่ๆแต่ว่าสำหรับไตรภูมิพระร่วงไม่ตายค่ะเพราะว่าคนที่ออกไปตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสัตว์นรกประเภทหนึ่งก็คือเป็นสัตว์นรกที่อาศัยอยู่ในนรกโลกันลักษณะท่าทางหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นตัวยาวๆใหญ่ๆฟังดูไม่เก็ตเลยเลยเอาเป็นว่าจะเป็นสัตว์นรกตัวใหญ่มากแล้วก็มีเล็บยาวๆทั้งมือทั้งเท้านู่นนี่นั่นนะคะมีไว้ทำอะไรมีไว้เกาะกำแพงจักรวาลค่ะคือโลกอยู่นี้ใช่ไหมมีเล็บยาวอยู่ก็เกาะไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เกาะแหมะอยู่ตรงนั้น ซึ่งความเป็นนรกโลกันเนี่ยมันเป็นนรกที่นอกจากความอบอุ่นจะไม่ถึงแล้วแสงไฟก็ส่องไม่ถึง ดังนั้นพวกสัตว์นรกทั้งหลายเนี่ยก็เลยอยู่ในความมืดตลอดเวลาเลยค่ะ ก็คือมองไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้แต่ว่ามีกำแพงอยู่อันนึงข้างหน้า ฉันต้องเกาะแล้วก็ปีนไปปีนมาอยู่ตรงนั้นเพื่อเอาชีวิตรอด ทีนี้ด้านใต้กำแพงเป็นอะไร ด้านใต้กำแพงเนี่ยเขาบอกเป็นน้ำเป็นน้ำที่เย็นจัดมากๆ ถ้าสัตว์นรกตัวไหนตกลงไปเนี่ยนะคะ ก็จะหนาวมากแล้วก็ตัวแหลกสลาย ในนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้คิดเองนะ ใครกินข้าวอยู่ก็ทำใจนิดนึง แต่เขาบอกว่าตอนที่อ่านมาเล่าก็อ่านตอนกินข้าวอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนึกภาพตามมาร่วมชะตากรรมกันหน่อยละกันนะคะ คือสัตว์นรกตัวไหนที่ตกลงมาในน้ำเนี่ยนะเขาบอกว่าร่างมันจะแหลกกระจาย คือน้ำมันเย็นมากถึงขนาดว่าเนื้อมันจะเปื่อยยุ่ย เปรียบเสมือนก้อนอุจจาระที่ตกลงในน้ำแล้ว particle แบบฟิวนึกออกไหมเวลาแบบก้อนที่มันไม่แข็งเกินไปอ่ะพอลงน้ำมันก็จะแบบกระจายกระจาย นั่นแหละเขาบอกว่าสัตว์นรกเวลาตกน้ำลงไปเนี่ยจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะ ทีนี้พวกนี้เนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงเกาะกำแพงจักรวาลอยู่แน่นอนไม่มีอาหารการกิน แต่มันต้องกินต้องกินจะต้องทำยังไง มันก็จะไต่กำแพงไปเรื่อยๆไต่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 เหมือนสไปเดอร์แมนนะนะแต่ว่ามองไม่เห็นแล้วก็ไม่เท่ด้วยไต่ไปไต่มา มันไม่ได้มีตัวเดียวนี่มันมีหลายตัวเวลาไต่ไปเจอกันค่ะ มือมันก็จะสัมผัสกันปุ๊บไม่ใช่ spark แล้วเป็นแฟนกัน พอมือสัมผัสกันมันก็ไม่รู้เพราะว่ามันมืด พอมันมืดมันก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่มันไปสัมผัสเนี่ยเป็นอะไรรู้แต่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งอาหารคือทั้งสองตัวก็จะนึกว่าอีกตัวหนึ่งเป็นอาหาร สัตว์นรก A กับสัตว์นรก B นึกว่ากันและกันเป็นอาหารก็เลยกระโดดตะครุบกันเพื่อกินเพราะมันหิว มันไม่เคยได้กินอะไรนึกออกใช่ไหมพอกระโดดตะครุบกันทั้งคู่มัวแต่หิว ลืม ลืมไปว่าตัวเองเกาะอยู่บนกำแพง มือกับเท้าต้องติดกับกำแพง ก็มือหลุดเท้าหลุดสองตัวก็จะกอดกันแบบว่าตะครุบกินกันไปกินกันมา แล้วก็ตกลงสู่น้ำเบื้องล่าง แล้วก็แตกกระจายแบบที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะ พอแตกลงไปก็คือตาย ตายเสร็จถ้ายังไม่หมดกรรมก็ต้องขึ้นไปเกิดใหม่แล้วก็ไปเกาะไต่กำแพงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดกรรมเฮ้ยคือฟังดูแบบชีวิตไม่มีความหวังเลยนะสำหรับสัตว์นรกที่ตกลงไปอยู่ในชั้นนรกโลกันเนี่ยทีนี้ไอ้พวกนี้จะมีความหวังอยู่ห้าครั้งต่อหนึ่งยุคหนึ่งยุคคือยุคที่ในโลกมนุษย์เนี่ยมีพระพุทธเจ้าหนึ่งรอบนะคะ คือความเชื่อของไตรภูมิไม่ได้บอกพระพุทธเจ้ามีองค์เดียวนะพระพุทธเจ้าจะแบบอามาประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็จากไปหนึ่งกงหนึ่งกลับอะไรก็ว่ากันไปศาสนาเสื่อมมีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาเกิดใหม่อะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหมที่เราเคยได้ยินว่าหลังจากพระพุทธเจ้าปัจจุบันก็จะมีพระศรีอานมาในอนาคตนั่นแหละค่ะในช่วงหนึ่งหนึ่ง cycle ของพระพุทธเจ้าเนี่ยสัตว์นรกพวกนี้จะมีความหวังอยู่ห้าครั้งด้วยกันค่ะก็คือครั้งที่หนึ่งตอนพระพุทธเจ้าจุติก็คือตายจากบนสวรรค์เนี่ยนะคะลงมาเกิดในครรภ์พระมารดาตอนที่ปฏิสนธิครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคือตอนคลอดครั้งที่สามคือตอนตรัสรู้ครั้งที่สี่คือตอนแสดงธรรมครั้งที่ห้าคือตอนปรินิพพานห้าครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดแสงสว่างว่าคือเหมือนแบบ celebrate celebrating นะว่าแบบเย้นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญจะมีแสงสว่างหนึ่งแวบแป๊บแค่นี้เองให้ได้เห็นห้าครั้งถ้วนต่อกี่พันปีก็ว่ากันไปก็คือนี่คือความหวังสุดๆแล้วของเหล่าสัตว์นรกนะคะอ่ะตอนนี้หลายคนก็คงอยากรู้แล้วว่าข้อหาอะไรที่จะทำให้ไปเกิดในโลกันตนรกนะคะคนที่จะไปเกิดในโลกันตนรกเนี่ยก็คือพวกที่ชอบว่าร้ายคนอื่นค่ะแต่ว่าไม่ใช่คนอื่นธรรมดาจะต้องเป็นการว่าร้ายระดับพีคก็คือได้แก่การว่าร้ายพ่อแม่ตัวเองการว่าร้ายพวกนักบวชในศาสนาต่างๆที่มีศีลในนี้ไม่ได้ระบุแค่ว่าเป็น พระสงฆ์นะเขาบอกว่าสมณะชีพราหมณ์ก็คือสมัยนั้นอาจจะไม่พูดถึงพวกคริสตศาสนาหรือว่าศาสนาอิสลามอะไรนะแต่เอาเป็นว่าพวกนักบวชไม่ว่าจะศาสนาไหนถ้าเกิดเป็นผู้มีศีลแล้วไปว่าเขาก็โดนเหมือนกันนอกจากนี้ก็เป็นคนที่ชอบยุให้พระสงฆ์ทะเลาะกันแตกกันนั่นแหละค่ะนี่ก็คือคนที่จะไปเกิดในโลกันตนรกหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวนะคะแล้วก็เอาลิงก์ไปแปะแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันเลยค่ะจะได้เป็นกำลังใจให้วิวทำคลิปออกมาเยอะๆมากๆเลยนะคะใครมีความเห็นอะไรยังไงอยากเพิ่มเติมอยากพูดคุยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเช่นเคยคลิปนี้เราจะไม่ขายตรงวรรณคดีไทยไดเจสและสติกเกอร์ Point of View นะคะถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆซึ่งเราไม่เคยลงเป็นตารางเวลาใดๆทั้งสิ้นเลยก็อย่าลืมกด subscribe ค่ะหลังจากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ข้างๆปุ่ม subscribe นะคะจะได้เตือนทุกครั้งเลยที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ